คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมิน คิมมิดตามอิงติ้งนะครับก็สวัสดีนะครับ FC มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม วันนี้นะครับก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับฮานอยวันนี้นะครับผมประจำวันเสาร์นะครับ ที่ 29 นะครับผมพฤศจิกายนพ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางสูตรจากทางช่องแอดมินคิมมิดด้ามอิงติ้งนะครับผมก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับตรงอกตรงใจ FC รักหรือเปล่าก็มาชมสูตรชุดวินเลยนะครับผมสำหรับชุดวินวันนี้ตัวเด่นนะครับก็จะมี0 0 1 2นะครับ378นะครับ0 1 2 3 7 8นะครับ2ตัวเด่นนะครับผมวันนี้นะครับอยู่ที่0กับ1นะครับสำหรับสายรูดปลอดภัยนะครับสายเจาะก็จะมี0110นะครับ บวก0330นะครับบวก4004นะครับบวก0550บวก7007บวก6006สำหรับเด่น0นะครับ สำหรับ1นะครับผมวันนี้ก็จะมี2112นะครับ5115 7117นะครับ3113 4114นะครับ6116หรือว่า9119นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น1นะครับตัวเจาะนะครับ สำหรับ3ตัวเด่นก็เป็น0 1 2นะครับสำหรับ2ตัวเด่นก็คือ2 1กับ0นะครับสำหรับเม็ดเดียววันนี้ก็คือ0นะครับผมประจำวันเสาร์นะครับ สำหรับข้อสอบนะครับจากทางช่องแอดมิน คิมมิดดามอิงติงนะครับผมสำหรับชุดเด่น3ตัวนะครับผมก็จะมี201บวก801นะครับบวก701 717นะครับแล้วก็113เท่ากับ170นะครับผม แล้วกับ260นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี0 0 1 1 2 2 3 3นะครับเบิ้ล4คู่ ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องแอดมินคิมมิดามอิงซิงก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับที่ชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมิน คิมมิดดามอิงติ้งมานำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินคิมมิดามติ้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอ FC รักโชคดีมีแต่ความสุขทุกท่านครับผมช่วงนี้อากาศหนาวมาแล้วนะครับผมก็จะลืมห่มผ้าหนาๆนะครับผมเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงหนาหนาวแล้วนะครับเดี๋ยวไม่สบายนะครับขอพี่น้องมีแต่ความสุขโชคดีทุกท่านครับผมดีครับ